สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าเวทนา หรือว่าสาแก่ใจแล้วหรือว่าแล้วแต่กรรม <laughs> แล้วแต่บุญกรรมอะไรกันแน่ เพราะในเมื่อวานนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันที่มีการพระราชทานธงชาติไทยจากรัชกาลที่หก เราก็มีการเฉลิมฉลองธงชาติไทยกันไปนะพอในวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลายเป็นวันทหารผ่านศึกของทางเขมรนะ แล้วทีเนี้ยทางฮุนเซนนะครับ ก็ได้ออกมาพูดถึงการชดเชยให้กับทหารเขมรที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เป็นทหารผ่านศึกและเกษียณนะครับ มีการตั้งเป้าว่าจะสร้างบ้านให้กับทหารผู้เกษียณแล้วก็ทหารที่มีการผ่านศึกมาแล้วเนี่ย ห้าร้อย หลังคาเรือนในให้เสร็จในปี สองพันสามสิบ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็คืออีกประมาณ ห้า ปีข้างหน้า พร้อมทั้งมีการอัดฉีดเงินให้กับเหมือนกับเป็นการชดเชยเงินนะครับ ให้กับทางทหารผ่านศึก และก็ทหารที่เกษียณแล้วเนี่ย รวมทั้งสิ้นจะได้รับ แปดแสนเจ็ดหมื่น เรียวต่อเดือน แปดแสนเจ็ดหมื่น เรียวเป็นเงินเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรกับการที่ฮุนเซนนะครับ พูดออกมาจากปากนั้นสามารถทำได้จริงหรือไม่เดี๋ยวเรามาชมเรื่องนี้กันนะครับ ทำไมนะครับผมถึงได้ปรามาสฮุนเซนไว้ว่าจะทำได้จริงหรือไม่นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าข่าวคราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ ที่พอจะผูกได้กับเรื่องนี้ นั่นก็คือว่าตั้งแต่การปะทะกันเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนาะ ฮุนเซนเนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะครับ ที่จะไปเก็บกู้นะครับ ร่างของทหารที่มีการผ่านศึกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือได้เป็นปุ๋ยอยู่ที่ตามสถานที่ต่างๆ ตามแนวชายแดนนะครับ ตั้งแต่อุบลราชธานี บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ แล้วก็สุรินทร์นะครับ ซึ่งมีอัตราการเสียชีวิต หลายๆฝ่ายได้มีการประเมินกันว่าน่าจะราวๆ สองพัน นายขึ้นไป เหล่านี้เนี่ยไม่เคยมีการไปเก็บร่างของทหารผู้พลีชีพเสียชีวิตผู้พลีกายให้กับชาติเขมรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่กลับอ้างว่ามีทหารได้เสียชีวิตไปเพียงแค่ ห้า นายถึง สิบห้า นายเท่านั้นเอง โอ้โห เป็นที่เดือดดาลแก่ประชาชนแล้วก็ญาติญาติของทหารผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมากเลยครับเพื่อนๆ ตามที่เพื่อนๆได้รับข่าวไปนะ ทีเนี้ยวันนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับฮุนเซนประธานวุฒิสภาแล้วก็ประธานสมาคมทหารผ่านศึกและผู้เกษียณอายุของกัมพูชาพร้อมด้วยภริยานะครับได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะสร้างบ้านอย่างน้อย ห้าร้อย หลังคาเรือนสำหรับทหารผ่านศึกและผู้เกษียณอายุภายในปี สองพันสามสิบ โดยโครงการนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะครับฮุนเซนได้ประกาศแผนการนี้ในที่ประชุมใหญ่สามัญวิสามัญของสมาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือวันนี้ที่ผมอ่านอยู่นี่นะครับและกล่าวว่าโครงการนี้อาจจะขยายไปหลังจากปี สองพันสามสิบ อีกด้วยก็คือสิ้นสุดเมื่อปี สามสิบ แล้วเนี่ยอาจจะขยายต่อหากมีความเป็นไปได้โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเกียรติแก่เหล่าทหารผ่านศึกที่ได้เสียชีวิตแล้วก็ สละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องประเทศนะครับนอกจากนี้ยังมีรัฐมนตรีแล้วก็นักธุรกิจหลายคนอาสาสร้างบ้านเพิ่มเติมสำหรับทหารผ่านศึกตั้งแต่ปีนี้จนถึงสิ้นสุดวาระปัจจุบันด้วยฮุนเซนอธิบายว่าโครงการนี้นะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ประชาชนทุกคนจดจำและเป็นเกียรติแก่การสละอันยิ่งใหญ่ของทหารผ่านศึกแล้วก็เสริมว่าดวงวิญญาณของบรรพบุรุษและผู้รักชาติจะยังคงเป็นแสงสว่างนำทางและเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละสำหรับคนรุ่นหลังเพื่อสานต่อความกล้าหาญในการรับใช้ชาติอีกด้วยเขายังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการดูแลผู้เกษียณอายุ โดยเสนอให้มีการจัดตั้งสมาคมเดียวกันสำหรับทั้งทหารผ่านศึกแล้วก็ผู้เกษียณอายุนะครับสำหรับที่ดินที่จะได้สร้างบ้านนั้นฮุนเซนบอกว่านะครับบางส่วนจะมาจากการยกเลิกสัมปทานที่ดินเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับบริษัทเอกชนเช่าเพื่อปลูกพืชอุตสาหกรรมแต่ถูกยกเลิกในปี สองพันสิบสอง นะครับเนื่องจากบริษัทไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะเอไอ้ที่บอกว่าแผ่นดินที่ถูกยกเลิกคือจริงๆอ่ะถ้ากล่าวโดยสรุปนะครับก็คือจะไปยึดที่คืนจากพวกที่เป็นนายทุนหรือบริษัทเอกชนเนี่ยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเกี่ยวกับการปลูกพืชหรือต่างๆพูดง่ายๆว่าเหมือนการทิ้งร้างพื้นที่ไปแล้วในช่วงปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมานะผมว่าน่าจะเป็นพวกจีนนี่แหละนะครับอ่าแล้วก็พวกที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยอืมผมฟังดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นพวกจีนนี่แหละนะครับที่มีการรุกที่ไม่ใช่รุกที่หรอกก็คืออาจจะปล่อยที่ให้เช่านะครับแล้วก็ปรากฏว่ามันเจ๊งไปแล้วเขาก็ไม่ได้เช่าต่อก็อาจจะต้องเก็บคืนมานะครับแล้วก็จะมาสร้างบ้านให้กับเหล่าทหารเหล่านี้นะครับคือจริงๆเนี่ยมันเป็นเหมือนลมปากหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ผมไม่ confirm นะแต่เป็นการจากวิเคราะห์ของผมเองว่าน่าจะเป็นลมปากจากฮุนเซนเป็นสัญญาเปล่าๆหรือเปล่าที่จะพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาสร้างบ้านให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับก็คือพวกทหารผ่านศึกแล้วก็ผู้เกษียณอายุเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยเหล่าทหารที่เกษียณอายุ ไปแล้วนะครับหรือว่าได้รับการพิการเนี่ยเห็นไปยืนขอทานตามที่ต่างๆอยู่เยอะแยะมากมายเลยไม่เห็นจะรับผิดชอบอะไรเลยนะครับโอ้โหอันเนี้ยเรื่องยาวงานหยาบเลยแหละนะครับถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูดนี่งานหยาบมากๆเพราะว่าการพูดอย่างนี้ออกมาเนี่ยเพื่อเป็นคะแนนเสียงให้กับตัวเองหรือเปล่านะครับต่อมานะในงานเดียวกันนี่แหละนะครับเขาได้พูดเอาไว้หลายเรื่องนะรัฐบาลกัมพูชาจะเพิ่มงบประมาณหรือว่าเงินเดือนสำหรับทหารผ่านศึกแล้วก็ข้าราชการที่เกษียณอายุไปประมาณ แปดพัน ล้านเรียวหรือประมาณ สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเริ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปโดยประธานวุฒิสภาฮุนเซนประกาศตัดสินใจในครั้งนี้นะครับพร้อมกับส่งเสริมบทบาทผู้นำในชุมชนให้กับผู้ที่เกษียณอายุราชการมีคุณสมบัติเหมาะสมฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ประธานวุฒิสภาระดับสูงของเขมรเนี่ยได้กล่าวว่าประเทศมีทหารผ่านศึก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นายและก็มีอยู่ในความอุปการะ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยสิบแปด นายพร้อมด้วยอดีตข้าราชการอีก ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน แล้วก็ผู้ที่อยู่ในอุปการะอีก สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คนที่ได้รับสวัสดิการจากระบบประกันสังคมนะครับการเพิ่มงบประมาณขึ้นไปเนี่ยให้เงินเดือนสำหรับพวกเขาเหล่านี้เนี่ยเป็นผลมาจากจำนวนผู้ที่พึ่งพาระบบประกันสังคมซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนทั้งทหารผ่านศึกและก็อดีตข้าราชการรวมถึงครอบครัวด้วยนะครับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเนี่ยได้เห็นชอบเพิ่มงบประมาณจาก สี่พัน ล้านเรียวต่อปีเป็น แปดพัน ล้านเรียวต่อปีเพิ่มตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปนะฮุนเซนกล่าวในพิธีปิดการประชุมสามัญวิสามัญของสมาคมทหารผ่านศึกกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า รัฐบาลยังได้จัดตั้งเครือข่ายความปลอดภัยทางสังคมที่ยั่งยืนโดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับมาตรฐานการครองชีพของทหารผ่านศึกอดีตข้าราชการและก็ครอบครัวของพวกเขาเพื่อให้พวกเขานั้นมีความสุขในครอบครัวและชุมชนตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ รัฐบาลได้มอบเงิน สามหมื่น เรียวหรือประมาณ เจ็ดจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนให้กับครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตและก็ข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วและได้เพิ่มเงินช่วยเหลือรายเดือนเป็นเงินไม่น้อยกว่า แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน เรียวหรือประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐสำหรับทหารผ่านศึกและก็ผู้เกษียณอายุที่มีข้อจำกัดในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ผู้ทุพพลภาพตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาฮุนเซนนะครับยังกล่าวความไม่เท่าเทียมกันของค่าจ้างระหว่างผู้เกษียณอายุก่อนกำหนดและก็ผู้เกษียณอายุตามกำหนดนะครับโดยระบุว่าผู้เกษียณอายุก่อนกำหนดนั้นได้รับค่าจ้างที่ต่ำกว่าซึ่งนำไปสู่ความไม่สมดุลทางการเงินที่รัฐบาลกำลังดำเนินการแก้ไข การรวมตัวของทหารผ่านศึกแล้วก็ผู้เกษียณนะครับ ฮุนเซนเนี่ยได้ประกาศในสมาคมเนี่ย บอกว่าเขาได้ขอให้รวมอดีตข้าราชการเป็นสมาชิกของสมาคมแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นสมาคมทหารผ่านศึกแล้วก็ผู้เกษียณอายุของกัมพูชาเขากล่าวว่าสมาคมก่อตั้งเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนทหารผ่านศึกและเสริมสร้างความสามัคคีเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตเรามีสมาคมสำหรับทหารผ่านศึกแต่แล้วผู้เกษียณอายุข้าราชการล่ะฮุนเซนกล่าวดังนั้นเราจึงต้องรวมพวกเขาอยู่ในภายใต้หลังคาเดียวกันเพื่อแสดงให้เห็นว่าเรานั้นดูแลพวกเขาแล้วก็เดินทางไปด้วยกันอ่านี่ก็คือคำถ้อยแถลงนะครับในวันสำคัญของชาตินะครับนั่นก็คือวันทหารผ่านศึกของทางประเทศกัมพูชานั่นเองนะทีเนี้ยผมก็เลยพยายามรวมนะครับเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย สามหมื่น เรียวก็ให้ไปแล้วแล้วก็ให้เป็นรายเดือนเป็นเงินอุดหนุนช่วยเหลืออีก แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน เรียวนะครับรวมกันโดยประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เรียวด้วยกันนะครับซึ่งถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ เจ็ดพันห้าสิบเก้า บาทหรือประมาณ เจ็ดพัน อ่า เจ็ดตีสัก เจ็ดพัน ถ้วนๆแล้วกันนะอาจจะมีเศษนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือเงินทั้งหมดที่ผู้ที่เป็นทหารผ่านศึกนะครับจะได้รับนั่นเองนะ เอาล่ะครับเพื่อนๆสรุปแล้วก็คือว่าเงินเขาเรียกเงินชดเชยถ้าอย่างไทยเราเนี่ยเองนะครับถ้าทหารได้มีการผ่านศึกได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยเขาจะได้ up level ก็คือจะได้ประดับยศที่สูงขึ้นอย่างทหารที่ทุพพลภาพเขาก็จะได้เงินชดเชยอะไรต่างๆเงี้ยครับเงินเยียวยาคือตามภาครัฐและกฎหมายเนี่ยเขากำหนดเอาไว้แต่ถ้าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะได้รับปูนบำเหน็จนะครับอาจจะสี่ชั้นยศห้าชั้นยศเจ็ดชั้นยศอะไรก็ว่าไปนะครับตามกฎเกณฑ์ที่ทางกฎหมายนะครับทางรัฐบาลเขามอบให้หรือกฎหมายเขาได้วางเอาไว้นั่นเองนะครับอันเนี้ยมันแตกต่างเป็นอย่างมากนะครับก็เลยทำให้ทหารเขมรที่เราเห็นอยู่ตามคลิปต่างๆนะที่แบบมีพวกทหารผ่านศึกนะครับทหารแก่ตัวเนี่ยบางคนทหารแก่ตัวก็โดนเกณฑ์นะล่าสุดที่ผมเห็นคลิปนะเพื่อนๆทหารที่เป็นดาวน์ซินโดรมยังถูกเกณฑ์ไปรบเลยถามว่าจะรบยังไงก่อนเพราะเขาไม่ได้รับการผมเชื่อว่าเขาไม่ได้รับการฝึกหรอกนะแค่ไปแต่งชุดแล้วก็โอ้โหได้เอาเกณฑ์ไปเป็นอ่าถ้าแถวบ้านเขาเรียกผมเป็นลูกแหล่งเป็นลูกน้องนะครับไปถือกระสุนปืนอะไรอย่างเงี้ยวิ่งตามพวกที่มันสติปัญญาดีนะครับโอ้โหน่าสงสารน่าสมเพชมากๆเลยนะเออแล้วก็เนี่ยอย่างทหารผ่านศึกเขาก็ได้รับเงินเหมือนกับเงินเกษียณอายุแล้วก็เงินเพิ่มเติมนะครับในส่วนของบั้นปลายชีวิตเนี่ยก็เพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โห แล้วทุกคนก็สมัครใจที่อยากจะเป็นทหารเหลือเกินนะนี่นี่ยังไม่ได้นับว่าเป็นพวก บี เอช คิว นะครับที่เป็นพวกหน่วยพิเศษปกป้องอารักขาไอ้ฮุนเซนเนี่ยไม่รู้ว่ามีอัตราเงินเดือนอะไรเท่าไหร่นี้ยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะครับอันนี้เดี๋ยวลองจะไปหาดูข้อมูลอีกทีนึงเผื่อจะได้เอามาเล่าสู่กันฟังได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะเอามานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ